ก็กราบสวัสดีท่านผู้ชมกันทุกท่านด้วยนะฮะวันนี้เราก็มาอยู่กันใน ช่อง ลีโอโซกู๊ด นะครับซึ่งวันนี้นะครับก็เป็นวันที่เราเนี่ยครับจะสอบ เข้าไวเอ่อสอบ <laughs> ไม่ได้สอบเข้าไวริสสินะครับสอบไวริสเข้าเซิร์ฟหงิดงาย city นะครับผมนะก็วันนี้เป็นวันที่สิบแปดเมษายนแล้วนะครับก็ตอนนี้ก็เป็นเวลา สามโมงสี่สิบแปดนะครับซึ่งห้องเนี่ยมันเปิด ห้องเนี่ยมันเปิดตอนสี่โมงนะครับแล้วก็ปิดตอนห้าโมงซึ่งตอนนี้ตื่นเต้นมากแล้วแบบ อยากจะไปเข้าห้องน้ำมากเลย <laughs> ตื่นเต้นนะครับก็เอาเป็นว่าเดี๋ยวผมก็จะนั่งรอ รอเข้าห้องนะครับว่ามันจะเข้ายังไงนะครับเห็นเขาบอกว่ามันต้อง auto click ต้องคลิกรัวๆ <laughs> บางคนก็ บอกว่าต้องคลิกเร็วๆ <laughs> เนี่ยครับก็ตอนนี้ก็ประมาณอีกสิบเอ็ดนาทีนะครับก็ ใครที่ดูคลิปนี้อยู่ก็ฝากไลค์แชร์ซับกระดิ่งกันด้วยนะครับจะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆนะครับผมถ้าสอบผ่านก็เดี๋ยวผมก็จะทำคลิปอ่า gtav Serve Roleplay ใน ของ พี่กายแล้วกันเนี่ยก็เดี๋ยวเดี๋ยวจะทำคลิปลงแล้วกันเนาะ อันนี้มันห้อง ห้องใครวะเนี่ย รอสอบหญิงไม่จำกัดอายุ แล้วห้องรอสอบชาย นี่นี่นี่เขาเปิดทีละห้องเขาเปิดทีละห้อง รอสอบชายหนึ่งสิบแปดปี เข้าได้ไหมเนี่ย ได้ใช่ไหมได้ใช่ไหม โอเค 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 ทัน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  เอาละครับ ก็ตอนนี้นะครับเราก็เข้าห้องกันเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับ ซึ่งโห นึกว่าจะกดไม่ทันเลยครับ ก็โหตื่นเต้นตื่นเต้น <laughs> แหมเกือบกดไม่ทันนะครับเมื่อกี้นะฮะ ก็ตอนนี้นะครับก็เอ่อผมอยู่ที่ห้องรอสอบชายนะครับ อายุ สิบแปด เนาะห้องหนึ่งเลย คือแบบ <sighs> กดมาได้ห้องแรกนะครับ ก็คือเต็ม เก้าสิบเก้า นะครับ ตอนนี้ เก้าสิบหก นะครับ ซึ่ง ก็ไม่รู้ว่าเข้ามาเป็นอันดับที่เท่าไหร่คือ
ใครเข้ามาแล้วนะคะ อย่าลืมเปลี่ยนชื่อนะคะ ชื่อ ไอ ซี อายุ โอ ซี นะคะ อย่าลืมเปลี่ยนนะคะ
ชื่อ ไอ ซี อายุ โอ ซี
เปลี่ยนเลยค่ะ ที่ชื่อโปรไฟล์ตัวเองเปลี่ยนไปก่อนค่ะ สอบเสร็จแล้วค่อยใช้ชื่อ ไอ ซี นะคะ
เอาเป็นว่าเดี๋ยวเรามาเจอกันอีกทีตอน
แจ้งให้ทราบนะคะ ถ้าหลุดจากห้องไป หรือว่าเปลี่ยนไอดีหรือเราจะเปลี่ยนเข้าคอมอะไรเงี้ย ถ้าหลุดนะคะ ถ้ามีหลักฐานนะคะ แคปส่งให้ ทางคุมสอบไปเลยค่ะ แต่ถ้าหลุดแล้วแจ้งว่าไม่มีหลักฐานนะคะ ก็คือจะไม่ดึงเข้ามานะคะ ก็คือรอในวันถัดไปเลยนะ
ว้าว <laughs> ว้าว ว้าว เอ่อทำยังไงดีไม่ให้หลุดนะ เอาเป็นว่าเดี๋ยวผมจะเปิด YouTube ทิ้งไว้แล้วกันเนาะ จะได้ จะได้ไม่หลุด <laughs> เนี่ยจะได้ไม่หลุดเนาะ ก็เอาเป็นว่าเดี๋ยวเราเจอกันอีกทีตอน ตอนแบบ ใกล้ๆเลยแล้วกันนะ โอเค เอาเลยครับ <laughs> ก็ตอนนี้เนี่ยก็เป็นเวลาหกโมงสี่เลยนะ ตอนนี้ก็ ยังไม่ได้สอบเลยอะครับ คือตอนนี้ก็นั่งดู YouTube ไปเนี่ยเพลินๆเนี่ยแล้วก็ นั่ง นั่ง นั่งรอเนี่ยแล้วก็ นั่งอ่านแชทไปด้วยเนี่ยก็คือ สอบยากจัดแต่ส่งมาตอนหกโมงสาม เพื่อ เอาละครับก็ตอนนี้นะครับก็ <laughs> เป็นเวลาจะสองทุ่มแล้วนะครับอีกสามนาทีนะครับซึ่งตอนนี้ก็ ยังไม่ได้สอบเลย <laughs> ยังไม่ได้สอบเลยคือแบบตอนนี้คือแบบนั่งอ่านกฎอยู่เนี่ยก็คือผมก็อ่านกฎ roleplay ซ้ำๆนะครับสำหรับใครที่อยากจะรู้นะครับ ว่าอ่าสอบเซิร์ฟหงิดงายเนี่ย อ่ายากไหมนะครับแล้วเตรียมตัวยังไงเดี๋ยวผมจะทำคลิปออกมานะครับถ้าถ้าผมสอบผ่านนะ <laughs> หรือถ้าไม่ผ่านก็เดี๋ยวผมก็จะทำคลิปเนี้ยว่าประสบการณ์การเตรียมตัวการสอบว่าเขาจะถามอะไรบ้างอะไรเงี้ยมีเป็นยังไงนะครับก็เนี่ยคือแต่หลักๆเขาก็จะถามพวกนี้แหละ เนี่ยไม่ว่าจะเซิร์ฟไหนเขาก็จะถามเนี่ยนะกฎ roleplay แล้วก็บุคลิกเนี่ย ก็ตอนนี้ก็คือนั่งนั่งรอไปตอนนี้ก็อีกสองนาทีก็สองทุ่มแล้วนะครับซึ่งตอนนี้ห้องผมนะครับก็เหลือ เหลือห้าสิบสามคนนะครับจากเก้าสิบกว่า ซึ่งผมอยู่อันดับสามสิบสองนะครับตอนนี้คือรออยู่นะครับยังไม่ได้สอบเลย นะครับ
เคยมีประสบการณ์การเล่นไหมอะ FiveM
อ๋อไม่เคยครับ
โอ้ ฝากด้วยนะครับคุณเชฟ
ไม่ เออไม่เคยเลยเนาะ
ครับ
แล้วทำไมถึงมาเล่นประเทศนี้ล่ะครับ
อ๋อคือแบบว่าเห็นแบบพี่กายเขาแบบเปิดเซิร์ฟอะไรอย่างเงี้ยครับแล้วแบบอ่าเป็นแฟนคลับเขาอยู่แล้วครับก็เลยแบบ ก็เลยสนใจครับ
เอฟ ซีมาตั้งนานแล้ว
ครับ
แล้วเคยไปดูคนอื่นเล่น FiveM มาก่อนบ้างไหม
เคยครับเคยมีมีบ้างครับ
มีบ้าง
ครับ
อันนี้เรามีเพื่อนที่เล่น roleplay เป็นปะ
ไม่มีครับ
หรือว่ามาโซโล่เลย
โซโล่ครับ
ไม่มีเลยมาโซโล่เลยเนาะ
ครับ
โอเคแล้วมีพื้นฐานการเล่นเกมอื่นคล้ายๆแนว roleplay มาก่อนไหมครับ
อืม
หรือว่าปกติ เล่นแต่ MOBA หรือว่าเกมแนว เอฟ พี เอส อย่างนี้เหรอ
ใช่ครับ
อ๋อเพิ่งเคยเล่นมาเพิ่งเคยมาเล่น จี ที เอ เพราะว่าแฟนคลับพี่กิตแล้วเคยเล่น gtav ไหม gtav ปกติอะ
เคยครับเคย
เคยอยู่เนาะ
ครับครับ
งั้นปุ่มพื้นฐานก็พอรู้นะครับ gtav ปกติ
ครับ
แต่ว่า FiveM ไม่เคยเล่นเลยสักประเทศ
ครับ
โอเคไม่เป็นไรงั้นเดี๋ยว ไปดูกฎ roleplay กันดีกว่า
ครับ
เคยเคยลองอ่านดูหรือยังครับกฎ roleplay
อ่าลองอ่านแล้วครับ
เปิดเปิดเลยนะเปิดเลยเปิดไปเลยไม่เป็นไร
ครับ
ไอ้คำว่า breaking roleplay เนี่ยเข้าใจไหม breaking อาร์ พี อะครับ
อ่าครับ
ไหนไหนเราเราลองเราลองอ่านดูแล้ว ความเข้าใจของเราอะว่า breaking อาร์ พี มันคือยังไงเดี๋ยวลองอธิบายให้ผมฟังหน่อย
ได้ครับ อ่า Breaking อาร์ พี คือการกระทำผิดหลัก อาร์ พี ต่างๆส่งผลต่อบทบาทผู้อื่นไม่ใช่ไม่สามารถเล่นต่อได้หรือใช้ถ้อยคำกริยาปั่นป่วน จนแบบผู้อื่นไม่สามารถเล่นต่อได้ อ่า อย่างเช่น อ่า ตำรวจ ไล่กำลังวิ่งไล่จับผู้ร้ายแล้ว แบบว่าเราเข้าไปขัด story ของเขาแบบ อยู่ๆเราเข้าไปถามเขาว่า อ่า ที่ที่จะไปตรงนี้คือไปที่ไหนอะไรยังไงแบบ ถามจน เขาไม่สามารถที่จะเล่นต่อได้อะไรประมาณนี้เปล่าครับ
โอเคประมาณนั้นแหละก็คือจนเขาแบบหมดอารมณ์เล่น story นั้นอะ
ครับ
โอเคมานี้ก็แสดงว่าเข้าใจเนาะเข้าใจอยู่
ครับ
โอเคงั้นผมไม่ถามเยอะผมให้ไปเรียนรู้กันในเกมเพิ่มเติมนะแล้วเดี๋ยว เอ่มกด กดเอ่อ เอ็ม จี อะครับ Meta Gaming อะเข้าใจไหมครับ
เอ็ม จี อ่าการได้รับข้อมูลนอกเกมใช่ไหมครับอ่า
ใช่ ลองดูลองดูอ่ะเอางี้ก่อนคุณเข้าใจคำว่า ไอ ซี กับ โอ ซี แล้วใช่ไหม
เข้าใจแล้วครับ
ไอ ซี คือในเกมเนาะชีวิตเราในเกม โอ ซี คือชีวิตเรานอกเกมนะ
ครับ
โอเคอ่ะเรามาดู เอ็ม จี เอ็ม จี คืออะไร
คือการที่เรา รู้ข้อมูลจากเอ่อ นอกเกมมาใช้ในเกมใช่ไหมครับ
ครับผมมีตัวอย่างไหมว่ารู้ข้อมูลจากนอกเกมแล้วมาใช้ในเกมเนี่ยคือยังไงบ้าง
อ่า แบบว่าสมมุติว่าเรา เอ่อมีเรื่องกับผู้เล่นอีกคนนึงแล้วเรา สู้เขาไม่ได้เลยส่ง location ให้เพื่อนเราที่เรารู้จักมาช่วยอันนี้ใช่ปะครับ
ส่ง location ไหนๆครับในเกมหรือนอกเกม
ในเกมแบบให้เพื่อนที่อยู่นอกเกมให้เพื่อนเข้ามาช่วยอะไรเงี้ยครับ
คือให้เพื่อนสอบเข้ามาช่วยเหรอ
เหมือนแบบเพื่อนที่เรารู้จักกันแบบ อ่าอยู่ในเซิร์ฟอะไรเงี้ยแบบเข้ามาช่วยในจุดที่เราอยู่ที่เราโดนอะไรเงี้ยเปล่าครับ
แล้วบอกบอกยังไงอะบอกผ่าน Discord หรือว่าบอกผ่านในเกม
อ่า บอกผ่านพวก Discord อะไรประมาณเนี้ยครับ
อ่าถ้าบอกผ่าน Discord อย่างนี้ถือว่า เอ็ม จี นะครับ
ครับ
เพราะว่าเป็นการเอาข้อมูลนอกเกมก็คือสมมติคุย Discord กันอยู่คุยกับคุณกับผมอะเป็นเพื่อนกัน
ครับ
คุยคุย Discord กันอยู่แล้วคุณโดนกระทืบ คุณบอกผมเฮ้ยเพื่อนเพื่อนเพื่อนกูโดนกระทืบ อยู่ตรงนี้อยู่ตรงนี้
ครับ
คุณบอกผมอย่างนี้ ถ้าจับได้หรือมีหลักฐานก็ ใบเหลืองนะครับ เอ็ม จี นะ
ครับ
เอ็ม จี อันนี้ผมจะยกตัวอย่างอีกอันหนึ่งคุณรู้จัก stream snipe ไหมครับ
อ่ารู้จักครับ
stream snipe ไอความหมายความหมายเขาว่าคำว่า stream snipe ของคุณเนี่ยคืออะไรเอ่ยไหนอธิบายผมฟังหน่อย
เอ่อเหมือนที่เขาว่ากันนะแบบอ่าแบบเหมือนแบบ ส่องพวกอ่าพวกนัก stream อะไรอย่างงี้เปล่าครับที่แบบที่ที่ที่เป็นกันอะไรเงี้ยแบบ
อืม ได้สองสตรีมเมอร์ว่าอยู่ไหน
ใช่ อะไร
แล้ว
อะไรนะครับ
ไปไปตามไล่ส่องสตรีมเมอร์ว่าอยู่ไหนแล้วไปตามหา
อ่า ใช่ครับ
อย่างนี้หรือสมมติคุณกับผมมี story กัน ผมเป็นสตรีมเมอร์ แล้วคุณอยากรู้ว่าผมอยู่ไหนเพื่อจะไปตามล่าคุณมาดู stream ผมแล้วคุณมาหาผมอันนี้
อ่าใช่
ถือว่าเป็นการ stream snipe นะครับผิดหลัก เอ็ม จี นะ
ครับ
ด้วยด้วยความที่เป็นแฟนคลับพี่กายกับพี่กิตเนี่ยผมขอเน้นย้ำเรื่อง stream snipe นิดนึง ถ้าอยากเจอพี่เขาในประเทศ อย่า stream snipe นะครับเล่นไปเรื่อยๆเดี๋ยวก็ได้เจอเองเนาะ
ครับ
อันนี้ขอนิดนึงถือว่าได้ toxic ผมจะยกตัวอย่าง toxic ก็พวกคำด่าต่างๆอะครับด่า ด่าพ่อด่าแม่
ครับ
ด่าเรื่องใต้สะดือนะรู้รู้กันเนาะเรื่องเรื่องใต้สะดือคืออะไร
อ่า ครับ
เหยียดสีผิวเหยียดเพศเหยียดเชื้อชาติ อันนี้คือการ toxic นะครับที่ผมพูดไปห้าอย่างเมื่อกี้
ครับ ครับ
แล้วก็ถ้าถ้าเป็นการ bluff toxic กับ bluff เนี่ยจะต่างกัน bluff สมมติเวลาคุณกับผมทะเลาะกันอย่างเงี้ยในเกมนะ
ครับ
ตีกันในเกมแล้วคุณตีผมตาย คุณมาพูดกับผมไอ้กระจอกโง่ ทำได้แค่นี้เหรอวะ อันเนี้ยไม่ toxic นะครับ
อ๋อ
ถือว่าเป็นการบัฟเฉย
อ่าแล้ว ถ้าบัฟนี่โดน ใบเหลืองใช่ไหมครับ
ๆไม่โดนครับบัฟไม่โดน บัฟเพื่อความเพิ่มสีสันในเกมครับ
อ๋อ
เข้าใจเนาะบัฟเพื่อเพิ่มสีสันในเกม
ครับ
อืม Toxic อย่างอื่นด้วยการกระทำในเกมไหมครับ ผมผมพูดเลยแล้วกัน คุณไม่เคยเล่นเนาะ
ครับ
ที่เนี่ย สมมติคุณเจอผู้หญิงคนหนึ่ง แล้วอยู่ดีๆคุณเดินเข้าไปทำ sex emote ใส่เขาเข้าใจคำว่า sex emote ไหม
อ๋ออ่าอ่าครับเคยเห็น
เป็นเป็นเป็น emote ท่าทางอะครับ เป็นท่าเซ็กนะ
ครับครับ ครับ
หรือว่าแบบไปกอดเขาอย่างเงี้ยไม่รู้จักเลยนะ อยู่ดีเดินไปกอดเขาไปทำเซ็กกับเขา อันนี้ถือเป็นการ sexual harassment นะครับ toxic นะ
อ่าครับ
อันนี้ โอเค ถ้างั้น เดี๋ยวคุณดูไอ้นี่นิดนึง ไอ้กฎประเทศ roleplay ผมให้คุณผ่านละด้วยความที่ไม่เคยเล่นด้วย
ครับ
ไม่เป็นไร รู้เท่านี้ก็ <laughs> สุดยอดแล้วครับ
ครับขอบคุณครับ
ก็
คือ อ่าอยากอยากรู้ครับว่าอ่า ไอ ไอ fail อาร์ พี อะครับที่ ที่มันบอกว่าอ่าใช้ระบบเกมหรือคำสั่งที่ไม่เหมาะสมอะครับมัน มันเหมือนกับ Combat Logging หรือเปล่าครับแบบกดออกจากเกมอะไรเงี้ยครับถือว่าเป็นคำสั่งหรือเปล่าครับ
เออไอกฎข้อนี้ก็คือเหมือนย้ำอีกครั้งหนึ่งครับ ว่าประมาณทำตามกฎประเทศทำตามกฎเซิร์ฟเวอร์ประมาณนี้ครับ
อ๋อ
เพื่อให้บรรยากาศเนี่ยมันเป็นอย่างนี้แหละก็คือสมมติคุณต้องไปอ่านกฎดีๆก่อนเล่น รู้กฎคุณรู้กฎ ผมรู้กฎเราเราสองคนจะไม่มีทางทำผิดเลยครับ ถ้ารู้กฎนะ
ครับ
เข้าใจเข้าใจผมไหม
ครับ
ก็คือเพื่อให้ story เนี่ยมันลื่นไหลไปอย่างธรรมชาติอะครับ เล่นรู้แพ้รู้ชนะโอเค ไม่เป็นไร แต่ว่าถ้าสมมุติคุณรู้ทุกอย่างกฎนะ แต่ผมไม่รู้ ผมทำผิดอะไรเงี้ย คุณก็ไม่พอใจอะไร get ปะเพราะว่าคุณผมทำผิดแล้วคุณเสียเปรียบ
อ่าครับครับ
เข้าใจไหม อืมก็คือตัวผมมันทำผิดด้วยอ่ะมันทำให้คุณแบบโอ้โหแม่งไม่ไม่มีลมเล่นแล้วว่ะแม่งทำอย่างนี้ได้ไงวะเลยมาเนี้ย
อ่าครับ
เข้าใจไหม
ครับ
อืมมันอาจจะเกิดอาการเงี้ยครับ ถ้าคนไม่รู้กฎแล้วมาเล่นนะ ก็คือควรรู้กฎนะครับ
ครับผม
ก่อนมาเล่น จะได้ทำให้มันลื่นไหลเนาะ
ครับ
อันนี้เข้ามาเล่นก็ค่อยๆหัดไปได้ครับ ก็อย่าเพิ่งมีเรื่องอะไรกับใคร
ครับ
เพราะกฎการมีเรื่องเนี่ยมันเยอะนิดนึง
โอเคครับ
ส่วนถามว่า combat logging เมื่อกี้ combat logging เนี่ย สมมติคุณโดนผมไล่กระทืบอยู่ แล้วคุณแบบกดออกเกมเลยอะ
อ่าครับ
อันเนี้ยคือ combat logging ครับใบเหลืองนะ เป็น breaking story ด้วย
ครับ
breaking role play อะครับ
อ่าครับผม
ก็คืออยู่ดีหายไปเลย เอาผมตามใครวะ ตามใครต่อดีอะอยู่ดีก็หายไป หรือว่าถ้า crash ก็แจ้งได้ครับ จะมีห้องให้แจ้งอยู่ว่า crash นะ ระหว่างเล่น story นี้และ crash
อ๋อ
ถ้าถ้าคุณไม่แจ้ง ถ้าสมมติคุณ crash แล้วคุณไม่แจ้งหายไปเลย ก็โดนใบเหมือนกันนะครับ ก็เหมือนตั้งใจกดออกเหมือนกัน
อ๋อครับผม
โอเคครับ โอเค กฎเซิร์ฟเวอร์ก็ห้ามเรียกนายกลงหัวนะครับ โดยใช้ทวิตเตอร์นะ ห้ามเรียกนะ ถ้ามีปัญหาอะไรแจ้งในห้องแจ้งปัญหาได้นะครับ จะมีห้องแจ้งปัญหาให้นะ หลังจากได้ whitelist แล้ว
ครับผม
โอเค แล้วก็ ผมไม่เน้นอะไรเยอะที่เหลือเดี๋ยวช่วยรบกวนไปอ่านดูหน่อยนะครับข้างล่างที่เหลือครับ
อ่าได้ครับ
อ่านทำความเข้าใจนะรวมไปถึงกฎตำรวจกับกฎหมอด้วยนะถ้าจะเล่น story นะครับ
อ่าได้ครับ
โอเคเพราะว่าคุณยังไม่เคยเล่น
ครับ
ก็เดี๋ยวไปดูวิธีเล่นก็ได้ครับแบบว่าวิธีเล่น FiveM เริ่มต้นตอนนี้ไปหาดูเขาสอนเล่นได้นะครับแต่เคยเล่น จี ที เอ มาแล้วก็ไม่น่ามีปัญหาอะไรหรอก
ครับ
ก็ไม่ต่างกันมาก
ครับ
โอเคก็เดี๋ยวผมให้ whitelist เลยนะครับไม่เสียเวลา
ครับผมเอาละครับก็ตอนนี้ก็เป็น <laughs> เป็นการสอบเสร็จสิ้นเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับ ก็อาจจะไม่ได้พูดดังอะไรมากนะ ก็เอาเป็นว่าเดี๋ยวผมขอ <laughs> พิมพ์ชื่อตัวเองก่อน <laughs> ตื่นเต้นมาก
โชคดีครับโชคดีครับเจอกันในเมืองเด้อ
โอเคครับขอบคุณครับ
ครับขอบคุณครับสนุกมากสอบ <chuckles> ชุดเรานี่เฮฮาเนาะคุณเลียว
ครับผม <laughs>
เราโคตรเฮฮาเลยอ่ะ
ไอ
ผมไปแล้วอ่าฮะ
โอเคโอเคครับอันนี้ผม
ผมไปแล้ว
โอเคโอเคเจอกันครับ
โอเค โอเคครับเจอกันในเมืองเด้อหวังว่าผมลิขิตจะพาเราไปเจอกันนะ
โอเค <laughs> โอเคโอเคครับผม
โดยเฉพาะนักร้องอะลอย <chuckles>
<laughs>
อ่าใส่สตีมใส่ปาร์คโซกูดนะจ๊ะ ก็เอาเป็นว่าเดี๋ยว <laughs> เดี๋ยวไว้คลิปหน้าแล้วกันนะครับ ก็เอาเป็นว่าตอนนี้ก็สอบผ่านเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับ ก็สำหรับใครที่ดูคลิปนี้จนจบก็ฝากไลค์แชร์ซับกระดิ่งกันด้วยนะครับผม ส่วนสำหรับคลิปหน้าก็จะเป็น จี ที เอ Roleplay แน่นอน เอาไว้เจอกันครับผม โอ้ยเสียงเสียงหายไปแล้ว สำหรับคลิปนี้ก็ต้องขอตัวลาไปก่อนครับ สวัสดีครับ บ๊ายบาย